เปิดตัวคู่รักสุดหวาน เจมส์ จิรายุกับแฟนสาวโฟม ที่คราวนี้หวานกว่าเดิม พอล่าสุดเจมส์ได้โพสต์ภาพทริปทะเลลงอินสตาแกรมส่วนตัวที่เลื่อนไปเลื่อนมาเจอหมดคลั่งรักซะงั้นเพราะมีแต่รูปคู่โฟมแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มเจมส์ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้ว่า ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นหวานแบบปกติ แค่ไม่ได้มีโอกาสลงรูปเฉยๆค่ะ เมื่อถามว่าปกติในชีวิตจริงคลั่งรักไหมและเรื่องกระแสทิศทางในคอมเมนต์ช่วงนี้มีผลกระทบอะไรกับทั้งคู่ไหมเจมส์ตอบทันทีว่าไม่แน่ใจว่านิยามของคำว่าคลั่งรักคืออะไร แต่ว่าเป็นแบบนี้มาตลอด ส่วนเรื่องกระแสผมว่ามันน่าจะเป็นจุดที่สบายใจขึ้นครับ ก็มีคนที่เห็นด้วย บอกชื่นชม น่ารักกับคู่นี้ ผมก็ดีใจนะ ส่วนกระแสด้านลบช่วงนี้มีน้อยมาก ยอมรับสมัยก่อนก็มีผลกระทบบ้าง แต่ว่าตอนนี้แทบจะไม่รู้สึกเลย เพราะผมกับโฟมก็แค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันไปกับการทำงานค่ะ สุดท้ายเมื่อถามว่าหลังจากนี้จะลงรูปให้บ่อยขึ้นใช่ไหมเจมส์ตอบว่าใช่ครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่โอกาส ตอบไม่ได้ว่าจะลงตอนไหน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ